HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับคุณวรยาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมจสร้อยทุกท่านครับผม
สวัสดีค่ะเราแบ่งเรา <laughs> อะไรล่ะคุณก็ต้องช่วยดิฉันนิดหนึ่งคุณไปอยู่ห้องนู้นเนี่ยแหมเป็นตัวของตัวเองมากเลยใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับเป็นตัวของตัวเองครับถ้าอยู่ห้องนี้แล้วถ้าอยู่ในห้องส่งคู่กับคุณวรยาไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่แต่พอกลับมาห้องนี้แล้ว
โอ้โห เหรอคะ คุณจะสบายไปนะคุณจะสบายไปนะ
ก็ สบาย
<laughs> คุณจะสบายไปนิดนึงคือมาอยู่ห้องนี้ห้องกับดิฉันนี่คุณจะยืดเนื้อยืดตัวไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันค่อนข้างที่จะอึดอัดนิดนึงนะพอมาอยู่คนเดียวแล้วก็สบายใจอยากทำอะไรก็ทำ
อึดอัด เออ เหรอคะดิฉันอยู่คนเดียวดิฉันเหงาเหงาอ่ะดิฉันไม่จัดห้องคุณแทนได้ไหม
ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ ไม่ได้ครับห้องมันเล็กครับมันอยู่ได้แค่คนเดียวครับผมห้องนี้
<laughs> โอเคค่ะเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งอย่างที่บอกครับว่าทุกวันพุธเป็นประจำทุกวันแบบนี้อยู่แล้วนะครับตั้งแต่ช่วงหลัง
ค่ะ
13 นาฬิกาเนาะ
ค่ะ
ก็จะเจอกับผมแล้วก็คุณวรยานะครับแล้วก็อยู่กันยาวเลยจนถึงนู่นแหละทุ่มหนึ่งเลยนะฮะก็
ค่ะ ค่ะ
รวมศูนย์ข่าวจราจรไปด้วยแต่ว่าช่วงศูนย์ข่าวจราจรก็ยังคงรายงานมีแต่เสียงอย่างเดียวนะไม่มีภาพก็ดูหน้าคุณวรยาสวยๆไปแทนก็แล้วกันนะฮะ
ค่ะ ดีมากดีมากช่วยกันอวยช่วยกันอวยนะคะ
อ่ะ
<laughs> นี่คุณจัดโอ้โหคุณนี่แบบเสี่ยงมากเลยนะคุณไปจัดอยู่บนสะพานเนี่ย
ฮะ ใช่อยู่บนสะพานเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับหลายๆท่านที่รับชมอยู่นะฮะก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับเดี๋ยวจะเฉี่ยวชนเสมาเข้าเอา
ใช่นะคะ ค่ะ
นี่อยู่บนสะพานเลยนะเนี่ยดูดิแล้วก็
ค่ะ <laughs> อันนี้อันตรายนะอันตรายอยู่
อันนี้อยู่กลางถนนเลยนะเนี่ย
ใช่
อยู่เลนกลางด้วยนะ
นะคะ สะพานอะไรเนี่ยตรงนี้เนี่ย
น่าจะเป็นสะพานตากสินนะข้างๆเขามี
อ๋อมีรถไฟฟ้าใช่ไหมตรงนั้น
ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
<laughs> ค่ะอ่ะคุณใช่ไหม
ใครมาดูเราทราบว่านี่คือสะพานอะไร สามารถตอบมาได้นะครับแต่เราไม่มีของรางวัลให้นะฮะร่วมสนุกกันได้นะครับแต่ว่าของรางวัลไม่มี
ไม่มี
นะครับไม่มี
<laughs> สะพานตากสินคุณวันบางรัก
นี่ไงพี่วันบอกสะพานตากสินเห็นไหมผมเดาถูก
เนาะ ดิฉันก็ว่าอยู่ว่าดิฉันเห็นตรงนั้นมีรถไฟฟ้าด้วย
อย่าให้มันเสียชื่อศูนย์ข่าวจราจรได้ไหมช่วงนี้การแข่งขันมันสูง คนมาทำศูนย์ข่าวจราจรกันเยอะ
<laughs> นี่ คุณจะพูดอะไรพูดมาเลยดีกว่าเมื่อสักครู่คุณ
ไม่ก็ล่าสุดมีน้องผู้ชายน้องผู้หญิงแล้วก็ล่าสุดของล่าสุดก็คือณปัจจุบันนี้เดี๋ยวจะมีน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งอีกเพราะฉะนั้นการแข่งขันมันสูงมากนะฮะ
อ่า ค่ะ คุณต้องเกาะมันแน่นๆไว้เลยนะศูนย์ข่าวจราจรนี่เขามีแบบว่าน้องใหม่ไฟแรงมากันเยอะเลยนะตอนนี้
ใช่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งผมหายไปก็นั่นแหละสบายใจแล้วโดนแย่งงานไปหมดแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรทำแล้วตอนนี้
ไม่ใช่เขาก็อยากจะช่วยแบ่งเบาคุณนะฮะ
ก็บอสบอกว่างานเยอะไม่ใช่เหรอเห็นบ่นว่างานเยอะงานเยอะก็นี่ไงงานจะได้ไม่ต้องเยอะก็ไม่ต้องทำอะไรสักอย่างเลย
เออนี่คุณอะไรนะ
คุณอัมพรเขาบอกว่าสะพานตากสินค่ะมุ่งหน้าฝั่งธนโอ้โห
อัมพร โอ้ยนี่ไงนี่ไงเอาละเอาละหลายคนมาแล้วกันละ
เอา ไม่ มีคุณสุรินทร์บอกว่าอันนี้เป็นฝั่งธนที่จะข้ามไปสาทรครับ
เอองั้นเดี๋ยว
อันนี้เห็นต่างนะเห็นต่างนะ
เราต้องมีเฉลยแล้วล่ะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ของเราดูนิดนึงว่าตรงไหน เดี๋ยวอย่างนี้ดีเหมือนกันนะเวลาที่เราเปลี่ยน background ด้านหลังของคุณเนี่ยเราก็มาทายกันว่าอยู่ที่ไหนดีเหมือนกันดีเหมือนกัน
ใช่ มาทายกันสิทุกคนใครที่รับชมอยู่ตอนนี้มาทายกันสิว่าหลังเสมาเนี่ยคือสะพานอะไร
อ๋อ
หลายท่านบอกว่ามุ่งหน้าไปทางฝั่งธนแต่ว่าบางท่านก็บอกว่าเป็นฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปสาทร
ใช่ใช่
นั่นก็แสดงว่าหลายๆท่านตอบมาว่าคือสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ
เออ
ไม่มีของรางวัลให้นะย้ำก่อนนะ
ไม่มีของรางวัลเอา
ไม่ใช่แบบทายถูกแล้วโทรมาทวงของรางวัลไม่มี
เราจะปรบมือให้ในรายการ <laughs> ถูกต้องถูกต้องนะคะแต่ดิฉันนี่อยู่ตรงไหนดิฉันยังไม่รู้เลยเนี่ย
ให้ แบบนี้
<laughs> คุณรู้ไหมคุณรู้ไหมดิฉันอยู่ตรงตึกอะไรเนี่ยดิฉันยังไม่รู้เลยเนี่ย
น่าจะเป็นตึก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 
<laughs> เออเนาะ
คุณกำพลครับอันนี้ทักมาใน
ค่ะ
Facebook Live นะเขาบอกว่าดีครับจัดยาวๆไปเลยนั่งทำงานไปก็ขำไปชีวิตทุกวันนี้ก็เครียดพออยู่แล้ว
เออ ใช
นะแล้วเขาก็บอกว่าคู่นี้กับอีกท่านหนึ่งอะได้ก็คือคุณกันทิยาเนี่ยจัด 3ท่านไปเลยครับโอ้โห
่ อืม ค่ะ แย่งกันพูดน่าดูเลย
ฟังไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ก็แย่งกันพูดแล้ว
<laughs> น่าจะเหนื่อย น่าจะเหนื่อยกันเลยทีเดียวโอ้หลายคนบอกว่าอะไรเนี่ย
ครับ
อะไรนะคุณมาโนดบอกว่าสะพานตากสินมุ่งหน้าไปฝั่งธนครับนะคะคุณอัมพรบอกต้นไม้ข้าง
ไหนอะ
ท่าเรือ
เป๊ปซี่เก่า
หมายถึงตรงนี้ชั้นเหรอ
ท่าเรือเป๊ปซี่เก่า
ตรงนี้ชั้นเหรอหรือว่า
ไม่ใช่ของผมสิเพราะนี่ไงมีท่าเรืออยู่ตรงนี้ไงนี่ไงนี่ไงฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ต้นไม้ อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ใช่ไหมครับตรงนี้ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ใช่เออ
นะฮะ
ดีดีนะจริงๆนะเราแบบมีแบบนี้ก็มาก็ดีเหมือนกันทำให้คนที่แบบเหมือนแบบแฟนพันธุ์แท้ไงคุณนะแฟนพันธุ์แท้จสร้อยนี่เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวผมทำถ้วยก่อนนะแป๊บหนึ่งอ่ะถ้วยเสร็จแล้วทุกคนรับไปเลยถ้วยแฟนพันธ์แท้จสรรับไปเลย นี่ปวดหัวผมแล้ว ต้องมานั่งหาฉากแล้วแล้วก็ต้องมานั่งดูเฉลยให้ด้วยว่าคือตรงไหน
เอามันก็ดีนะมันจะได้แบบเราจะได้รู้ไงว่าจุดตรงไหนเพราะว่าเวลาที่เราแบบเดินทางมันจะมีจุดที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ใช่เอกลักษณ์นะแต่ละเส้นทางเป็นไงอย่างสะพานตรงที่มีธนาคารกสิกรไทยอะตรงนั้นอะเรียกสะพานอะไร
แลนด์มาร์คใช่ไหม พระรามเก้าเหรอ
อ๋ออย่างนั้นเนี่ยก็คืออุ้ยเราก็ต้องมีแบบอะไรกิมมิคกันหน่อยนะ
นี่วันหลังส่งมาเตรียมกันก่อนนะเมื่อกี้เกือบคิดไม่ทันนะว่าเอ๊ะสะพานอะไรมีกสิกร
ดิฉันรู้คุณตอบได้ไงอันเนี้ยถ้าตอบไม่ได้นี่คุณโดนไล่ออกแน่ๆศูนย์ข่าวจราจร
อย่าพูดอย่างนี้นะ การแข่งขันมันสูงนะช่วงเนี้ย คุณก็รู้นะมีน้องใหม่เข้ามาเต็มเลยนะจะมาฝึกศูนย์ข่าวจราจรเนี่ย
มาฝึกแล้วด้วยฝึกแล้วด้วยนะคะ
เริ่มฝึกกันไปแล้วด้วยมีน้อง่เสียงผู้หญิงเสียงน่ารักน่ารักเขาบอกเสียงหวานเลยนะฮะแล้วก็มีน้องผู้ชายอีกคนนึง
ใช เออ เออน่ารักด้วย ค่ะ
น้องผู้ชายนี่ไม่ใช่คุณสุชาตินะคุณสุชาติเนี่ยเขาไม่น้องแล้วนะฮะไม่น้องแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกคนนึงอีกนะฮะเป็นน้องผู้หญิงอันนี้ก็ไม่น้องเหมือนกัน
เออ
ไม่น้องเป็นรุ่นพี่นะแต่เพิ่งเข้ามาทำศูนย์ข่าวจราจรยังไงก็
ค่ะ ค่ะ
ฝากพวกเขาเหล่านั้นด้วยนะครับ
นี่ดิฉันแอบแซวนิดหนึ่งได้ไหมดิฉันถามคุณสุชาติเมื่อไหร่จะเปิดหน้าบ้างเขาบอกว่าไงโอ๊ยถ้าเปิดหน้าไปอ่ะเซมาจบเลย
ว่า
สมาจริงๆนะเขาบอกอย่างนี้จริงๆนะ
สุชาติ
<chuckles>
ฟังน้องนะ เปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลยเนาะ
เปิดเลยอยากจบเหมือนกัน <laughs> อยากจบเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ
นะฮะมีหลายๆท่านทักทายกันเข้ามาคุณกระปุกแดงน้องอุ่นใจบอกว่าสวัสดีค่ะคุณเสมาคุณเจี๊ยบสมุทรปราการ 32องศาแดดออกเป็นส่วนมาก
ค่ะ ค่ะ ร้อนอืม ค่ะร้อนอยู่
รู้สึกเหมือน38ค่ะโอ้โห
38เนาะอายุหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่อุณหภูมินะฮะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ทางด้านของ YouTube Live นี่ก็ยังคึกคืนกันอยู่ตลอดทั้งวันเลยนะวันนี้นะ
ค่ะ โอ้
ดีใจนะครับที่นานๆมาถี่เนี่ยก็จะได้เจอ <laughs> ต้องบอกว่ามาถี่นะไม่ใช่นานๆมาทีนะนานๆมาถี่เจอกันทุกจันทร์ถึงศุกร์เลยหลัง
ค่ะ
15 นาฬิกาแล้วก็ยังมีวันพุธอีกวันหนึ่งนะครับช่วง 13 นาฬิกาถึง
ค่ะ อืม
15 นาฬิกาอีกนะครับก็ต้องบอกว่านานๆมาถี่เลยช่วงนี้นะฮะยังไงก็ขอบคุณมากครับเพราะว่ามาทีไรคุณผู้ฟังก็คึกคืนแล้วก็พิมพ์ข้อความเข้ามาในคอมเมนต์หลากหลายช่องทางเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย่ทำให้เราสองคนเนี่ยไม่เหงา
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ ไม่เหงานะคะเวลาดิฉันจัดรายการคู่กับคุณวันพุธนี่ดิฉันตื่นเต้นมากเลยอ่ะดิฉันแบบนอนไม่หลับเลยอ่ะเออ
ครับ สวัสดีคุณสุนทรด้วยนะครับ
<laughs>
เขาบอกว่าสวัสดีครับสาวสวยหนุ่มหล่อจะยืมตังคุณเสมาก็โทรมานะครับ ไม่มีให้ยืมครับพี่
<laughs> โทรมา
ตัวผมเองยังเอาตัวไม่รอดเลยครับพี่
โทรมาโทรมาได้แต่ว่าไม่มี
ไม่มีให้ยืมนะครับ
ค่ะ
คุณอัมพรเขาบอกว่าสวัสดีคุณวรยาคุณเสมารูปหล่อจะส่งให้คุณสุชาติมาจัดด้วยแต่สงสัยหมดสิทธิ์เพราะส่งไปต่อน้องผู้หญิงคนใหม่แล้วตอนเช้า
ค่ะ ค่ะ อื
อ๋อ
ม
ได้ฟังกันแล้วใช่ไหมเป็นยังไงบ้างครับน้อง่เขาโอเคไหม
ใช เก่งเก่งอยู่นะคะเพราะว่าเป็นน้องใหม่ที่ไฟแรงมากไฟแรงแบบไฟแรบแป๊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 บ <chuckles>
นะฮะ เขาบอกว่า ใช่ส่วนรุ่นพี่ก็ไฟมอดกันหมดแล้วนะฮะตอนนี้เหลือรอดับถ่านอย่างเดียวแล้ว
ไฟมอด ค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูอย่างอื่นเราไปดูอุบัติเหตุกันหน่อยนะถนนซ่อมสร้างค่ะหรือว่าถนนทางหลวง345คุณดูให้หน่อยเนื่องจากว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะบริเวณหน้าโรงเรียนสาธิตปทุมธานีนะคะคือเป็นรถปิกอัพพลิกตะแคงในช่องทางขวาซึ่งเรามีการประสานไปกับสภ.เมืองปทุมแล้วนะคะบอกว่า
ได้สิ ครับ
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่จราจรอยู่ในจุดเกิดเหตุนะคะ
ครับ
รถชนนะคะ สะพานปทุมธานี2นะคะมุ่งหน้าไปต่างระดับบางคูวัดนะคะ
อืม อืม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะบอกว่าเป็นรถปิกอัพ4ล้อนะคะบรรทุกผักผลไม้มากำลังจะไปส่งที่ภูเก็ตแล้วเกิดยางแตกทำให้รถพลิกคว่ำนะคะผลไม้ที่บรรทุกมาเนี่ยโอ้หล่นผิวจราจรเต็มไปหมดเลยแล้วก็ยังมีเสาไฟฟ้าหักโค่นอีก3ต้นนะคะในจุดนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บขาดการจราจรก็จะกีดขวางในช่องทางฝั่งขาไปแล้วก็ฝั่งขากลับนะคะอย่างละ1ช่องจราจรนะคะตอนนี้คุณเสมาตรวจสอบให้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ อืม ครับ ตอนนี้ท้ายแถวสะสมประมาณสัก1กิโลเมตรนะครับฝั่งที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของต่างระดับปังคูวัดนะครับก็มีการจราจรที่ติดขัดหนาแน่นชะลอตัวแล้วนะครับท้ายแถวจากหัวแถวไปถึงท้ายแถวเนี่ยสะสมอยู่ประมาณ1กิโลเมตรครับหลังจากผ่านพ้นจุดนี้ไปด้านหน้าเนี่ยใช้การได้ไม่มีปัญหาการจราจรนะครับในฝั่งกลับกันยังเคลื่อนตัวได้อยู่ที่จะข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานปทุมก็ยังใช้การได้ดีไม่มีปัญหาการจราจรครับ
ค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองปทุมธานีก็ย้ำเตือนกันว่าในจุดนี้เนี่ย ต้องระวังกันด้วยแล้วก็อย่าชะลอดูนะคะเพราะว่ารถบรรทุกผักผลไม้มาเนี่ยคือพอผักผลไม้มันร่วงผิวจราจรเนี่ยอาจจะต้องรอในการเก็บด้วยแล้วก็เสาไฟฟ้าหักโค่นด้วยนะอาจจะต้องมีเจ้าหน้าที่เข้าไปในการดำเนินการเรื่องของเสาไฟฟ้าด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ประมาณสัก1 กิโลเมตรนะคะที่เคลื่อนตัวช้าฝั่งกลับกันไม่มีปัญหานะคะ
1 กิโลเมตร ครับ ไม่มีปัญหาฝั่งกลับกันยังใช้กันได้ดีนะครับก็เข้ามารับชมกันได้นะครับมีแผนที่ขึ้นให้นะครับมีถ้าเกิดว่าบางเคสเนี่ยมีภาพมีคลิปเราก็จะนำขึ้นสดๆให้คุณผู้ชมได้รับชมกันไปพร้อมๆกับพวกเราเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณกัญญาครับบอกว่าที่มหาชัยฝนตกหนักเลย
งั้นเดี๋ยวไปดูเรดาร์ตรวจอากาศกันหน่อยดีกว่าไหมคุณเสมาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ค่ะ
ครับ ตอนนี้ พื้นที่กรุงเทพมหานครเขาบอกไม่พบกลุ่มฝนนะจะมีฝนอยู่แถวสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับอัมพวาบางคนทีปากท่อราชบุรีอำเภอเมืองราชบุรีดำเนินสะดวกอะไรช่วงนี้อำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับแล้วก็ทางด้านของสามพรานนครปฐมนครชัยศรีเป็นบางช่วงที่ยังมีฝนอยู่
ค่ะ
พัดไปทางด้านของทิศตะวันตกเฉียงใต้นะกลุ่มฝนกลุ่มนี้แต่ว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยตรวจสอบจากทางด้านของเว็บไซต์สำนักการระบายน้ำเนี่ยบอกว่ายังไม่พบกลุ่มฝนนะครับช่วงเวลานี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็แถวแถวสระบุรีก็มีฝนตกอยู่นะคะลพบุรีสระบุรีนะคะแล้วก็อ่างทองด้วยแต่เป็นฝนไม่ได้เยอะมากนะคะ
ครับ
ส่วนพระนครศรีอยุธยาก็มีตกอยู่แถวแถวบางปะอินด้วยรวมถึงปราจีนบุรีค่ะปราจีนบุรีแถวแถวประจันทคามนะคะก็มีตกอยู่เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ ครับคุณอุทัยมาอีกแล้วว่า
มีแคปชั่นปะ
มีดิมาทีไรใจฟูทุกทีเลยคุณอุทัยเมื่อวานคุณไม่มาเมื่อวานคุณไม่มานะคุณมา4วันแล้วคุณเว้นไปวันหนึ่ง
ก็พักบ้างไปหาแคปชั่น
อ๋อ นึกว่าพักไว้ให้เสมาคิดถึงแล้ววันนี้เขากลับมาใหม่ครับมาพร้อมกับแคปชั่นที่ว่าถนนเทพรัตน์รถไหลเลื่อนเคลื่อนตัวได้เปรียบประดุจใจที่ไม่หยุดรักเธอ
<laughs> เออ ค่ะ ว้าวเลยทีเดียวดิฉันกำลังหาอยู่ว่า
กำลังหาอยู่คุณวรยากำลังหาเอฟเฟกต์ว้าวอยู่
ใช่ไหมคะ กดผิดกดผิด
เป็นรอยจูบใช่ไหมเนี่ย
กดผิดกดผิด
โปรดิวเซอร์แซวมาครับเสมานอนจัดบนสะพานเหรอ
ค่ะ ก็เมื่อสักครู่ไงเมื่อสักครู่นี้ไงก็ดิฉันถามว่าคุณนอนอยู่ที่สะพานไหนตอนนี้ <laughs> บิดขี้เกียจอยู่สะพานไหนนะคะ
นี่ดีนะอยู่บนสะพานไม่ได้อยู่ใต้สะพาน <laughs> อยู่ใต้สะพานนี่หนักกว่านี้อีกนะ
ค่ะ
แซวกันเข้ามาเยอะๆนะครับเดี๋ยวมีเรื่องจะสารภาพแต่ขอสารภาพช่วงท้ายรายการก็แล้วกัน
ค่ะ
นะมีเรื่องจะสารภาพมีเรื่องจะบอกคุณผู้ฟัง
นี่คุณเสมามีคนสอบถามเส้นทางมาด้วยว่าสุขุมวิทเป็นยังไงบ้างฝั่งขาเข้าที่จะมุ่งหน้าไปแยกอโศกมนตรีแล้วก็นานา
นะฮะ ว่า สุขุมวิทฝั่งขาเข้าที่จะมุ่งหน้ามาอโศกเหรอต่อเนื่องนานาใช่ไหม
ใช
ติด่นะครับเนี่ยท้ายแถวอยู่ก่อนถึงทองหล่อนะครับผ่านพ้นช่วงเอกมัยเข้ามาเนี่ยการจราจรคับคั่งหนาแน่นมาพร้อมพงมาแยกอโศกสุขุมวิทอย่างเคลื่อนตัวได้ช้าท้ายแถวมีสลับหยุดนิ่งเป็นบางช่วงแถวนานาและใต้ทางด่วนเพลินจิตเป็นปริมาณรถมากครับก็ยังชะลอตัวเช่นเดียวกันต่อเนื่องมาทางด้านของพระรามหนึ่งแยกราชประสงค์เฉลิมเผ่าปทุมวันก็ยังคงหนาแน่นแล้วก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณอัมพรบอกว่า คลองมหาสวัสดิ์ก่อสร้างอะไรคะเช้าเช้าราชพฤกษ์ติดทุกวัน
ค่ะ
ก็เขามีแนวก่อสร้างบริเวณช่วงผ่านพ้นข้ามคลองมหาสวัสดิ์ไปสักเล็กน้อยนะครับจุดนี้ก็ยังส่งผลกระทบเรื่องการจราจรอยู่นะครับท้ายแถวอยู่ เหนือถนนบรมราชชนนีสำหรับฝั่งขาออกส่วนฝั่งกลับกันท้ายแถวอยู่เยื้องๆก่อนถึงฝั่งตรงข้ามเดอะคริสตัลนะครับถ้าผ่านพ้นข้ามคลองมหาสวัสดิ์ไปทั้งสองฝั่งเนี่ยจะเริ่มเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นครับผม
ค่ะ
คุณชยานิดครับบอกว่าภาพสกรีนใน YouTube คุณเสมาใส่สูทเท่เชียวค่ะ
โอ้ย
มาช้าแต่มานะฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อเป็นคุณชายเลยแหละนะคะหน้าปกนี่โหแบบตอนที่คุณเสมาส่งภาพให้ดิฉันดูตอนแรกเลยดิฉันรู้สึกต่ำต้อยมาก <laughs> ดิฉันรีบหารูปเปลี่ยนเลยนะคะดิฉันต่ำต้อยจริงๆเห็นหน้าคุณเสมาแล้วแหมเป็นคุณชายใส่สูทสีครีมออกน้ำตาลนะคะดูดีดูดีนะ
เขาก็อุตส่าห์ไปหารูปมาสู้กับผมนะคุณวรยาเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้ดิฉันไม่ยอมเพราะว่าคุณพิมพ์ว่าไงป้ากับหลาน <laughs> ดิฉันไม่ยอมเลยดิฉันต้องรีบหาภาพมาเลยนะคะ
ครับผมแล้วก็คุณเสวิชิต้าครับบอกว่าที่นนทบุรีมีแดดนะครับผม
อืม
คุณธนสิทธิ์บอกว่าอยากให้คุณเสมาชวนคุณเบนนลิตมาเปิดหน้าด้วยครับอ๋อเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะ <laughs> คุณเสวีบอกว่าแยกแครายมาพงเพชรไปกลับเป็นสีแดงสีส้มทั้งวันเลยไม่ติดนี่ไม่ใช่แยกแครายนะ
ค่ะ เนาะ
ส่วนแยกพงเพชรเนี่ยติดเป็นกิจวัตรครับผม
ค่ะแยกแคนรายนี่เป็นประจำอยู่แล้วนะอย่างที่บอกเลยเวลาเราเช็คอินอยู่แยกแคนรายนี่บอกว่าแยกแคนรายนรกแตกอะไรสักอย่างหนึ่งนะรถติดจริงๆนะคะ
แครายติดไม่แคร์ฉันเลยอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละแบบนั้นนะคะ คุณชยานี่ถามว่าเป็นคุณชายเนี่ยชายกลางใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ชายน้อยชายน้อย
เอาอีกแล้วเนี่ยดูทุกคนสิทุกคนทำไมกลั่นแกล้งดิฉันอย่างนี้ล่ะครับ
แล้วดิฉันเป็นอะไรหญิงเล็ก
หญิงใหญ่เลยคุณอะ
<laughs> หญิงเล็กสิเพราะว่าหญิงใหญ่เป็นคนดี
หรอเอาคุณไม่ชอบเป็นคนดีเหรอ
<laughs> ไม่
คุณไม่อยากเป็นคนดีเหรอ
ค่ะไม่อยากเป็นคนดี
แล้วแต่คุณนะ <laughs> คุณระพีบอกว่าวันนี้น้องเสมาผมสลวยดูดีมากเปิดให้แม่ดูแล้วโอ้ขอบคุณมากครับสวัสดี
<laughs> อืม ค่ะ
คุณแม่คุณระพีด้วยนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับพอได้เห็นหน้าตาเสมาแล้วรู้สึกประทับใจไหมหรือว่ารู้สึกหดหู่ครับคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
<laughs> คุณแม่เป็นอย่างไรบ้างคุณแม่หายไวๆนะขอให้คุณแม่แข็งแรงทุกๆวันเลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมที่สะพานกรุงเทพหน่อยค่ะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่ะคุณแสงดาบนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ผมครับผมตอนนี้มันมีมอเตอร์ไซค์คล้ายๆแก๊สพี่จะมุ่งหน้าไปทางเดอะมอสพะ
ครับ
ครับผมหรือว่าเกิดอุบัติเหตุยังไงผมวิ่งผ่านมา
ครับ
ไม่มีสติแล้วนะพี่
เขาหมดสติไปเลยเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
เป็นผู้ชายครับ
อยู่เลนไหนครับกีดขวางเลนไหน
อยู่ในซ้ายสุดครับผม
ซ้ายสุด
ชนกับอะไรครับมอเตอร์ไซค์
มันไม่มีคู่กรณีหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่ชะลอดูไงผมวิ่งผ่านเลยก็เห็นคนกำลังจอดมองดูอยู่
ค่ะ
จุดนี้เราประสานงานเจ้าหน้าที่พื้นที่ให้แล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเจ้าหน้าที่น่าจะเข้าไปถึงในพื้นที่เกิดเหตุครับคุณแสงดาบ
ครับผมครับครับขอบคุณครับผม
การจราจรท้ายแถวยาวหรือยังครับตอนนี้
อย่างนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวประมาณสัก50 เมตรพอ กำลัง หลีกเลี่ยงกันอยู่
ครับอันนี้คือฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปแยกบุคโลฝั่งขาออก
ผมนะ
ใช่ไหมครับ
ฝั่งไปทางไปเดอะมอเตอร์
ไปเดอะมอลล์ท่าพระ
ครับผม
โอเคแล้วฝั่งกลับกันรถติดไหมครับที่จะมาถนนตกมาพระราม3ติดไหมครับ
ก็ไม่คือไม่ติดครับ
ได้ครับยังไงประสานงานไปแล้วครับเดี๋ยวเราตามต่อให้ขอบคุณมากครับคุณแสงดาบ
ครับผมครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณแสงดาบแจ้งอุบัติเหตุเข้ามาอยู่ที่สะพานกรุงเทพนะคะอยู่
เป็นฝั่งขาออกนะ
ฝั่งขาออกนะคะ บอกว่าน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไรเดอร์นะคะ
ใช่
ไม่มีคู่กรณีตอนนี้ก็คือเราประสานไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะรีบเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
ครับ
แล้วก็มีอีกหนึ่งกรณีค่ะ คุณเสมามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นถนนเชื้อเพลิงด้วยนะคะคือบริเวณหน้าสถานีรถไฟแม่น้ำ
ครับ ครับ ครับ
เป็นรถเก๋งชนกับรถบรรทุกนะคะ ในจุดนี้อยู่ในช่องทางด้านซ้าย มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะมีเพื่อนสมาชิกของเราบอกว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างสภาพการจราจรถนนเชื้อเพลิงที่บริเวณหน้าสถานีรถไฟแม่น้ำตอนนี้เป็นยังไง
ครับ ตอนนี้การจราจรชะลอตัวครับสะสมประมาณสักเกือบ200 เมตรนะครับบริเวณจุดดังกล่าวนะครับที่ก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุกีดขวางอยู่ในช่องทางซ้ายแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายนะครับยังส่งผลกระทบเรื่องการจราจรอยู่ สะสมอยู่ช่วงบริเวณใต้ทางพิเศษเฉลิมมหานครนะครับหรือสักประมาณสัก100 เมตรเศษๆเกือบๆจะ200 เมตรนะครับในจุดบริเวณดังกล่าวหลังจากผ่านพ้นจุดนี้ไปเนี่ยใช้การได้ดีขึ้นครับผม
ค่ะแล้วก็หลายท่านรายงานกันมานะคะเรื่องของการจราจรนะคะคุณณัฐวัฒน์บอกว่าสาทรเหนือนะคะจากแยกสาทรเหนือมุ่งหน้าไปสุรศักดิ์เนี่ยเคลื่อนตัวได้ช้า
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างคุณ
บนสะพานตากสินติดนะท้ายแถวอยู่ผ่านพ้นใต้
ค่ะ
BTS วงเวียนใหญ่มาสักเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับมุ่งหน้าถนนกรุงธนบุรีขึ้นสะพานตากสินข้ามมาทางด้านของแยกสุรศักดิ์เนี่ยยังเคลื่อนตัวได้ช้าสลับกับการหยุดนิ่งสาทรเหนือชะลอตัวได้ตามรอบไฟตามแยกต่างๆครับแล้วก็จะมาหนาแน่นทางด้านของตัดพระราม4บริเวณแยกวิทยุส่วนสาทรใต้หนาแน่นแยกนรินทร์ชะลอตัวก่อนถึงแยกสุรศักดิ์ผ่านพ้นจุดนี้ขึ้นสะพานตากสินฝั่งขาออกยังใช้การได้ดีครับ
ค่ะแล้วก็คุณปรีชา617ค่ะรายงานมาถนนเพชรบุรีค่ะแถวแถวแยกราชเทวีแยกประตูน้ำเหมือนจะรถเยอะเคลื่อนตัวได้ช้าค่ะ
ครับ ใช่บริเวณจุดดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นช่วงบริเวณแยกราชเทวีก็ชะลอตัวนะครับหรือว่าทางฝั่งของแยกประตูน้ำนะครับก็หนาแน่นแล้วก็บริเวณช่วงใต้ทางด่วนเพชรฝั่งขาเข้าก็เริ่มมีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นฝั่งขาออกหนาแน่นอีกครั้งหนึ่งบริเวณช่วงแยกอโศกเพชรบุรีนะครับมีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นหลังจากผ่านพ้นจุดนี้ไปก็ชะลอตัวแถวเพชรอุทัยที่จะมุ่งหน้าไปทางด้านของพร้อมพงษ์หลังจากนั้นมุ่งหน้ามาทางด้านของคลองตันยังเคลื่อนตัวได้ไปสะสมอีกครั้งหนึ่งบริเวณช่วงแยกคลองตันจะเริ่มเห็นมีท้ายแถวสะสมแล้วเล็กน้อยนะครับผม
ค่ะคุณมะเดี่ยวนะคะคุณมะเดี่ยวพระราม2รายงานมาพระราม2ฝั่งขาเข้าตั้งแต่แยกหัวกระบือค่ะตอนนี้นะคะตั้งแต่แยกหัวกระบือมุ่งหน้าไปเซ็นทรัลพระราม2เคลื่อนตัวได้ช้าสลับหยุดนิ่งค่ะ
ครับ ครับ พระราม2ฝั่งขาเข้าตอนนี้ยังมีปัญหาการจราจรอยู่หรอครับเนี่ยอ๋อก่อนถึงต่างระดับพระราม2นี่ช้าสลับหยุดนิ่งนะแล้วก็ท้ายแถวอยู่ก่อนถึงช่วงฝั่งตรงข้ามวัดพันท้ายนรสิงห์นะครับ
กี่กิโลเมตรแล้วอะคะคุณตอนนี้ฝั่งขาเข้า
ฝั่งขาเข้าเหรอตอนนี้ประมาณสัก 8 กิโลครับ
โอ้ติดตั้งแต่เที่ยงแล้วนะตรงจุดนี้นะคะ
8 กิโล คือก่อนหน้านี้ท้ายแถวเขายาวกว่านี้นะเขายาวไปจนถึงบริเวณสะพานข้ามทางรถไฟแต่ว่าล่าสุดตอนนี้เนี่ยท้ายแถวสั้นลงเล็กน้อยนะครับอยู่ผ่านพ้นข้ามทางรถไฟมาเข้ามาแสมดำต่อเนื่องต่างระดับพระราม2ยังเคลื่อนตัวได้ช้าสลับกับการหยุดนิ่งส่วนฝั่งกลับกันตั้งแต่ช่วงก่อนถึงแยกหัวกระบือนะครับที่ตัดกับบางขุนเทียนเนี่ยจะมุ่งหน้าออกมาทางด้านของต่างระดับพระราม2ไปแสมดำเนี่ยฝั่งขาออกก็ติดเหมือนกันครับแล้วก็มีท้ายแถวสะสมประมาณสัก5กิโล
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ติดตั้งแต่เที่ยง
นะตอนนี้พระราม2 หนาแน่นเลย
ใช่อ่ะ
ทั้งไปทั้งกลับเลย
ก่อนที่คุณจะไปพักเบรกกันคุณจะสารภาพอะไรบอกมาเลยเดี๋ยวนี้
เรื่องที่1ครับจะบอกว่า HEY TRAFFIC ของเรามีการตัดเป็นคลิปแต่ละช่วงของรายการออกมาแล้วนะครับสามารถไปรับชมรับฟังย้อนหลังได้นะครับทางโซเชียลมีเดียของทางจสร้อยของเรานะครับเขาตัดออกมาเป็นตอนๆให้เลยนะสำหรับใครท่านใดที่รับฟังวันนี้ไม่ทันอยากจะชมย้อนหลังอยากจะฮากันย้อนหลังอยากจะขำกันย้อนหลังไปติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของทางจสร้อยนะครับเขามีตัดเป็นคลิปเป็นช่วงเวลาณวันนั้นที่ออกอากาศเนี่ยแยกย่อยออกมาเป็นเฉพาะช่วงรายการ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
HEY TRAFFIC เลยก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับมีทั้งภาพมีทั้งเสียงหลายท่านบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่ที่ทำงานพอดียังไม่สะดวกดูยังไม่สะดวกเปิดรับชมไม่สะดวกฟังก็สามารถไปฟังย้อนหลังไปรับชมภาพสดๆที่ออกอากาศณวันต่างๆได้ย้อนหลังทางโซเชียลมีเดียของทางจสร้อยนี่คือเรื่องที่1 ส่วนเรื่องสุดท้ายสรุปคือมี2เรื่องนั่นแหละ
ค่ะ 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 ค่ะ
เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก
<laughs> โอ้ดิฉันเตรียมแล้วล่ะ
ขอปรับหน้านิดนึงทำหน้ารู้สึกผิดเลย
ค่ะ
วันพุธหน้า ไม่อยู่
คุณถ้าไปไหน
วันพฤหัสหน้าลา
วันศุกร์หน้า
ไม่มา ลาออกหรือเปล่าเนี่ย
ไปไหนไปไหนคุณบอกมาเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใจเย็นๆไม่ได้ลาออกแต่ว่าลาเฉยๆ
ลาไปใช้วันหยุดบ้างนะคะพักผ่อนบ้างคือ3วันด้วยกันค่ะวันพุธพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะคะ
ใช่ นะ ได้ไหมอ่ะ
ก็ต้องได้อะคุณลาแล้วนี่
ได้ไหมอ่ะ นี่บอกผู้บริหารไปเสร็จนะ
<laughs> ค่ะ
ต้องมาบอกคุณผู้ฟังอีกนะคิดดูแล้วกันสภาพผมเป็นยังไงเนี่ยคนอื่นลาไม่เห็นต้องมานั่งบอกคุณผู้ฟังหน้าไมค์เลยทำไมเสมาลาคนเดียวต้องมาบอกหน้าไมค์ด้วยเนี่ย
โนไม่เป็นไรไม่เป็นไร โนไม่เป็นไรนะคะก็ยังไงเดี๋ยวให้คุณเป็นชาร์จแบตก่อนไงไปชาร์จแบตแล้วก็เดี๋ยวพอกลับมาก็จะมีเขาเรียกว่า
ลานะ 3วัน
energy มากยิ่งขึ้นนะคะมาตบตีกับวรยากันต่อ
ครับ เขาบอกแล้วว่าไปไหนมาไหนต้องบอกต้องกล่าวคุณผู้ฟังเสมอแหละนะฮะ
<laughs> อ๋อเด็กดีเด็กดี
เป็นเหมือนญาติมิตรเป็นเหมือนคนในครอบครัวไปลามาไหว้อยู่แล้ว
ค่ะ น่ารัก
นะขออนุญาตลานะครับ3วันนะครับพุธหน้าพฤหัสหน้าแล้วก็ศุกร์หน้า1 2 3 พฤศจิกายนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ในวันจันทร์หน้านู้นเลยแต่ว่าจันทร์กับอังคารหน้ายังมาอยู่นะยังมาอยู่ยังมาอยู่
ได้เลย <laughs> ยังมาอยู่นะคะวันจันทร์ก็ยังมีรายการ
นะฮะ
HEY TRAFFIC อยู่แล้วก็มีศูนย์ข่าวจราจรอยู่แต่ว่าวันพุธที่ฉันก็ต้องจัดรายการคนเดียวดิฉันก็
แหมปกติคุณก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วก่อนหน้านี้คุณก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วคุณอย่ามาตัดพ้ออะไรนะคุณวรยานะเดี๋ยวดิฉันก็ไม่ได้ลานะนี่ขนาดยื่นใบลานะยังมีถามแถมมาอีกนะเผื่อเราใจอ่อนเผื่อเราเปลี่ยนใจโฟนอินได้ไหม
โอ้นั่นแหละโฟนอินได้ไหมอ่ะเดี๋ยวดิฉันเอารูปคุณมาตั้งไว้ข้างๆได้ปะ
ต้องจุดธูปด้วยไหมเนี่ยไปแล้วหมดเวลาแล้วคุณวรยาหลายท่านก็ถามมาเหลือเกินไปไหนไปไหนเนี่ยไปไหน
โอเคโอเค
ลาไปเที่ยวไหนลาไปไหนเนี่ยโอ้โหดูสิหลายท่านเนี่ยทักเข้ามาในคอมเมนต์เลย
เวลาจะลาเนี่ยต้องบอกเหตุผลด้วยไงว่าลาไปไหน
เอาจริงเหรอ
เออจริง
ลาก็คือไม่อยู่
<laughs> จ้ะลาเฉยๆไม่ใช่ลาออกนะลาไปพักผ่อน
ไม่ใช่ลาออกยังอยู่จสร้อย
โอเคโอเค
นะลาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะลากิจไปธุระ
อ่า ได้เลยได้เลยนะคะก็อยู่กับวรยาก็ได้นะไม่เป็นไรนะคุณเสมาไม่อยู่อยู่กับวรยาก่อนนะ
นะฮะ อ่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ ครับผมแล้วก็ฝากติดตามศูนย์ข่าวจราจรหน้าใหม่หลายๆท่านเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในช่วงศูนย์ข่าวจราจรหลัง 16 นาฬิกาช่วงนี้ไปแล้วครับขออนุญาตลานะลาเถอะ3วัน
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา